ท่านครับสาเหตุที่คุณแซมกับคุณมีนไม่สั่งไม่ฟ้องนี่เหตุผลเพราะอะไรอะครับ
เหตุผล ยังไม่สามารถเปิดเผยได้ครับ เราเราไม่สามารถบอกข้อเท็จจริงนี้ได้นะครับแล้วก็ ข้อเท็จจริง คือพูดได้แค่เพียงว่า คดีหลักฐานพยานหลักฐานนะครับไม่พอรับฟังได้ว่า บอสแซมกับบอสมีนร่วมกันทำความผิดกับผู้ต้องหาอื่นครับ
สนับสนุนคลิปโดยเก้าอี้ วี สิบห้า มาตรฐานคุณภาพจากโมเดิร์นเฟอร์นิเจอร์
ของแท้ต้องโมเดิร์นเดิร์น
ซึ่งถ้าใครที่เพิ่งเข้ามาบอกได้เลยค่ะว่าเป็นอุตสาหกรรมที่ถูกต้องและคุณตัดสินใจถูกแล้วค่ะ จากวันนั้นค่ะจนถึงวันนี้ไม่ใช่เพียงแค่พรีเซนเตอร์แต่มินตัดสินใจ เข้ามาเป็นบอสมินของครอบครัว The Icon Group เลยค่ะ
คำสั่งไม่ฟ้องยังไม่เด็ดขาดครับ ต้องเสนอ อธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษ เพื่อพิจารณาว่าจะเห็นชอบหรือเห็นแย้ง
อย่างที่มินเคยเคยแถลงข่าวไว้ตั้งแต่แรกอะค่ะว่ามินยินดีเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมค่ะแล้วก็ พร้อมบริสุทธิ์ใจแล้วก็วันนี้มันก็พิสูจน์แล้ว ก็ขอบคุณความยุติธรรมแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่เป็นกำลังใจ
ไม่ว่าจะเป็นประเด็นตอนที่เข้า สู่กระบวนการ วันที่เดินทางไปมอบตัวกับสอบสวนกลางหรือตอนที่ถูกนำตัวจากสอบสวนกลาง ไปฝากขัง ก็มีการแต่งกายมิชิด แต่เมื่อวานนี้เจ้าตัวออกมาทำไมไม่ตัดผม ตามระเบียบเนี่ยผู้หญิงไม่จำเป็นต้องตัดผมนะครับ
คือถ้าไว้
มีความต่างจากผู้ชายข้อแปดนักโทษเด็ดขาดหญิง
ให้ไว้ผมยาวไม่เกินต้นคอหรือหากไว้ผมยาวเกินกว่าต้นคอต้องรวบผมหรือผูกผมให้เรียบร้อยแล้วก็ผู้ต้องขังระหว่างพิจารณาคดีอย่างกรณีของคุณมินอย่างเงี้ยค่ะผู้หญิงสามารถไว้ผมยาวได้เพียงแต่ว่ามัดรวบให้เรียบร้อย